บังเอิญเกินค่ะ เปิดที่มา My for IG ลูกพีชโตโน่อาจรู้จักด้วยค่ะ ถึงกับอุทานเป็นเสียงเดียวกันนะคะ อะไรจะบังเอิญบังเอิญขนาดนั้น มายด์อดีตเลขาโตโน่กับลูกพีชก็ว่าทำไมไปกดติดตามกันที่แท้เรื่องราวนี้มันมีที่มาค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีคนไปเห็นสาวมายด์อดีตเลขาโตโน่ภาคินกดติดตามลูกพีชหนุ่มทายาทนักการเมืองท้องถิ่นดัง ขับ BM ปาดรถกระบะลุงกับป้า ที่กำลังเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ คนก็เลยสงสัยว่าอะไรยังไงถึงไปเกี่ยวโยงกันได้ค่ะ ล่าสุดนะคะมีผู้ใช้ X คนหนึ่งค่ะเขาโพสต์คลิปที่มาเรื่องราวมายด์ไปปรากฏเกี่ยวโยงกับลูกพีชได้ยังไง ซึ่งต้องย้อนไปช่วงงานเกษตรแฟร์ที่มายด์ทำงานให้โตโน่ขณะไปออกบูธสโมสรเกษตรศาสตร์ FC นะคะมายด์เนี่ยเป็น MC ที่บูธนี้อยู่แล้ว ลูกพีชก็มาที่บูธค่ะ โดยเจ้าของโพสต์เนี่ยก็ระบุแคปชั่นว่าก็ว่าทำไมมายด์ไปกดติดตามลูกพีชอ๋อที่แท้เขาแก๊งเดียวกันอะไรจะบังเอิญขนาดนี้วะข่าวมายด์โตโน่มาก่อนแล้วลูกพีชก็มารับไม้ต่อ ทั้งนี้ค่ะก็มีคลิปที่ลูกพีชนะคะไปที่บูธดังกล่าวถ่ายคลิปกับทางบูธก็คาดว่าลูกพีชน่าจะรู้จักโตโน่ด้วยหรือไม่งานนี้ถึงกับอุทานไปตามๆกันอะไรจะบังเอิญขนาดนี้กับเรื่องราวกระแสร้อนระอุสังคมของโตโน่มายด์แล้วก็มาถึงเรื่องราวลูกพีชแบบต่อเนื่องเลยค่ะแบบนี้ ขณะที่ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะมายด์พัชรบุษย์ค่ะก็กลับมาโพสต์ IG Move On แล้วหลังเผชิญดราม่ารุนแรงโดยหลังจากตกเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงที่โยงไปถึงความสัมพันธ์กับโตโน่ภาคินทำให้มายด์พัชรบุษย์นะคะต้องเผชิญกับกระแสสังคมที่ถาโถมทั้งการถูกวิจารณ์ว่ามือที่3หรือคนแทรกกลางจนกลายเป็นดราม่าหนักในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ใน IG หรือกระทู้ถกเถียงในโลกออนไลน์ก็เต็มไปด้วยคำกล่าวหาอย่างรุนแรงค่ะล่าสุดนะคะเธอกลับมาโพสต์ภาพบน IG อีกครั้งหลังหายเงียบไปพักหนึ่ง โดยโพสต์เมื่อ2วันที่ผ่านมาค่ะผ่านบัญชี IG ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นที่หลายคนอ่านแล้วสัมผัสได้ถึงพลังของการเริ่มต้นใหม่นั่นเองค่ะ โดยโพสต์แรกนะคะมายสวมเสื้อสายเดี่ยวสีดำหน้าตาสดใสแต่แววตาเด็ดเดี่ยวพร้อมแคปชั่นที่แปลว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเข้มแข็ง ซึ่งมีเพื่อนๆและแฟนคลับนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามค่ะเช่น พี่สาวเหมาะกับรอยยิ้มที่สุด ฟังเพลงครับเอาอะไรมาง่ายผมจีบน้องมาจะ10 ปีแล้วยังไม่เคยได้แตะปลายนิ้วเลยครับไม่ใช่นักแสดงไงเล็กแกล้งซ่องไม่เป็นเชื่อต่อไปค่ะสาวแกมันเลิศ ขณะที่โพสต์ล่าสุดอีกโพสต์นะคะเธอก็ยิ้มกว้างๆค่ะสวมเสื้อกล้ามสีน้ำตาลและก็หมวกแก๊ปพร้อมแคปชั่นที่แปลได้ประมาณว่าขอพักผ่อนชิลๆหน่อย ซึ่งเรียกว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงการ move on อย่างเต็มตัวท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาชื่นชมพร้อมรอยยิ้มของเธอว่าวันที่ชีวิตของเธอเปียกฝนจะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าเรื่องหนึ่งเมื่อสายรุ้งในชีวิตของเธอปรากฏตัวขึ้น แม้ว่าเธอนะคะยังไม่พูดชัดถึงดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะแต่จากโพสต์เหล่านี้ก็อาจตีความได้ว่ามายกำลังเลือกเดินหน้าต่อไปโดยไม่หันกลับมาใส่ใจเสียงรอบข้างอีกแล้วค่ะเพราะว่ามายนะคะเคยตอบในรายการโหนกระแสว่ารู้สึกผิดกับเรื่องนี้คนแรกก็คือรู้สึกผิดกับนิชาที่มายออกมาวันนี้เพื่ออยากจะออกมาขอโทษนิชาขอโทษครอบครัวนิชาที่มายไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดีก่อนและอยากจะขอโทษเพชรและครอบครัวของเพชรยืนยันว่ายังเป็นห่วงและหวังดีกับเพชรทั้งครอบครัวเสมอขอโทษพ่อแม่ของมายเองที่ต้องมาคอยตอบคำถามทุกคนที่เรื่องราวเราทำผิดพลาดไปและอยากขอโทษสังคมที่ทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น